ช่วงนี้ก็ฟังบทเพลง รักแม่หม้ายฮะ เป็นบทเพลงของอายรักษ์สลักใจฮะผมก็ ร่วมรำลึกถึงท่านนะฮะ เป็นนักร้องในดวงใจผมที่ว่าผมชอบนะ ไม่ว่าทุกท่านนะฮะครูสุรพลสายปัญญาก็ เพลงก็ชอบผมชอบเพลงนะเพลงชอบมาก ทีนี้ฟังบทเพลงชื่อว่า เร็วไปหรือเปล่า วอนพ่อ ตากสินฮะก็เป็นบทเพลงของรุ่งสุริยานะฮะ เมื่อกี้ผมว่าจะร้องเพลงของอายอดรักสลักใจนะฮะ ฟังรักแม่หม้ายดีกว่านะฮะเพราะเมื่อกี้ผมก็ลืมไปนะฮะ อยากรักแม่หม้าย อยากปลอบใจคนดี กี่เดือนกี่ปีดูสวยโสพี่ไม่สั่ง จะดูเหี่ยวองอนงงามจริงงามพร้อมสยิ่งทุกอย่างริมฝีปากบางบางน่ารักสยัง ไม่มา อยากรักแม่หม้าย อยากจะได้เชยชม อยากจะดอมดมกอดรักเดียวกลมไม่นายไม่รังเกียจเลยเรื่องเคยผ่านมา ให้สัญญาก็ได้ ถึงมีลูกติดไม่ผิดตรงไหน ขอรักแม่หม้ายดีกว่า ไม่สิ่งพิเศษนั้น เรื่องรักตามตำรา ขอรักสมัครใจ ไม่หมายจงเมตตา ใครประนามต่ำช้า ก็ยังศรัทธา แม่หม้าย อยากรักแม่หม้ายถึงจะต่างวัยเดือนปี จวบจนชีพนี้ขอพร้อมยอมพลีมอบใจ จะมีจะจนจะทนทำกินขอยกพินอย่านายรักจริงใจแน่ไม่แช่เลี้ยวไหล เชื่อนะแม่หม้ายคนงาม ขอบคุณมากนะฮะก็ ฟังอีกสักเพลงนะฟังสามสิบยังแจ๋วนะฮะ พอทราบอายุควันตา น้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา ปริบปริบน้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มก็หวานเสียด้วย ไป ป่วยยังมองตาแป๋ว โธใครจะเชื่อ ว่าแม่บุญเหลือ อายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แน่แจ๋วเสียจนหน้าจี แม่มะพร้าวเนื้อตัน น้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ สามสิบดูสิ ยังสวย กราบขอบคุณมากนะก็ผ่านไปฮะก็ ฝากไว้ก็ กราบขอบคุณ อย่างสูงนะ